ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าในช่วงงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบสี่ คุ้มแล้วหรือยัง แล้วรถยนต์ไฟฟ้ามีสิทธิ์จะปรับราคาลงอีกหรือเปล่า ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะชวนทุกคนเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เกี่ยวกับประเด็นของความคุ้มค่าในการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าในช่วงนี้นะครับ อย่างที่หลายๆคนทราบว่าในช่วงนี้ในบ้านเรานะครับ ก็มีการจัดงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบสี่ หรือว่ามอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า ซึ่งรถยนต์รวมถึงรถยนต์ไฟฟ้า หลายๆแบรนด์หลายๆค่ายนะครับ ก็ได้จัดแคมเปญมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ทั่วประเทศ โดยจะมีแคมเปญและโปรโมชั่นเหมือนในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยนะครับ ทำให้สังเกตเห็นได้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าบางรุ่นหรือว่าบางแบรนด์นะครับ ลดกันจัดหนักหลักล้านเลยก็มีหรือแม้กระทั่งแบรนด์รถยนต์สัญชาติจีนแบรนด์ใหม่ๆนะครับที่เข้ามาตีตลาดรถยนต์ในประเทศไทย ขนาดสร้างกระแสนิยมจนติดตลาดในบ้านเราแล้วนะครับ ยังมีแคมเปญลดจัดหนักในช่วงมอเตอร์โชว์นี้หลักแสนเลยทีเดียว อย่างแบรนด์ byd นะครับก็มีแคมเปญ Clear Stock byd Dolphin รวมถึง byd Atto ทรี ปี สองพันยี่สิบสาม ที่เป็นแคมเปญ Final Run Out มีส่วนลดตั้งแต่ในช่วง สี่หมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับซึ่งแคมเปญนี้นะครับอาจจะทำให้หลายๆคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้อาจจะเกิดความไม่พอใจก็เป็นได้ ซึ่งในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ทาง Rewe byd ก็ยังไม่ได้แจ้งยอดจองในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ไม่แน่ใจว่ากลุ่มเป้าหมายขาดความเชื่อมั่น จนทำให้ยอดจองหดตัว หรือเกรงว่ายอดจองอาจจะดีเกินคาด แล้วแบรนด์อื่นจัดแคมเปญเพื่อมาแข่งขันแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดอีกในช่วงท้าย ซึ่งทางเรานะครับก็ไม่ได้ทราบแผนการตลาด เหมือนก่อนหน้านี้นะครับทาง เนต้าก็มีช่วงของการเคลียร์สต็อก เนต้า วี นะครับโดยลดราคาเหลืออยู่ในช่วงประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับแล้วเปิดตัว Neta วี ทู ในงานมอเตอร์โชว์นี้ รวมถึง Neta X นะครับที่อาจจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับแล้วประเด็นที่ว่ารถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรานะครับจะมีโอกาสลดราคาอีกหรือไม่ ส่วนตัวนะครับก็คิดว่าในแง่ของต้นทุนการผลิตรวมถึงเทคโนโลยีการผลิตต้นทุนวัตถุดิบหลายๆอย่างนะครับที่ใช้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นส่วนสำคัญอย่างแร่ลิเธียมนะครับถึงช่วงนี้จะมีการปรับตัวปรับราคาขึ้นมาบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังถูกกว่าเดิมเกือบหกเท่าจากปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาอยู่ดี รวมถึงปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าชิปเซตตอนนี้ก็คลี่คลายลงมากแล้วนะครับจะมีประเด็นที่น่าเป็นห่วงเพียงแค่สงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีผลกระทบกับรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตและจำหน่ายส่งมาบ้านเรามากน้อยเพียงใดและอีกหนึ่งประเด็นที่น่าคิดนะครับก็คือโรงงานผลิตหรือว่าโรงงานประกอบรถยนต์ไฟฟ้า ค่ายจีนในประเทศไทยนะครับ หากสร้างเสร็จและเริ่มขึ้นรายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว อาจจะทำให้มีการปรับสเปคและราคาของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนั้นๆ ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยอ้างอิงจากตัว Ora Good Cat นะครับที่มีการปรับสเปคและราคาในประเทศไทย และก็มีข่าวว่าโรงงานของ byd ในประเทศไทยนะครับอาจจะเสร็จเร็วกว่าแผน ซึ่งอาจจะมีการเริ่มลายผลิตรถยนต์ไฟฟ้า byd Dolphin ในช่วงเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นี้ เมื่อขึ้นลายผลิตในประเทศไทยแล้วนะครับ อาจจะมีสิทธิ์ได้เห็น byd Dolphin สเปคไทยพร้อมราคาใหม่ก็เป็นได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าที่พัฒนาได้เร็วมากๆ และก็มีหลายคนนะครับที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้า เพราะว่าความประหยัดนั่นเอง การพัฒนาของเทคโนโลยีที่รวดเร็วนะครับ อาจจะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเกิดอาการตกรุ่นไวกว่าที่คิด ซึ่งเมื่อรถยนต์ไฟฟ้าตกรุ่นแล้วนะครับ อาจจะทำให้ราคาตกอย่างรวดเร็วตามไปก็เป็นได้ โดยคีย์สำคัญของรถยนต์ไฟฟ้าที่หลาย ๆ คนต้องการให้พัฒนาในช่วงนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของระยะทางการขับขี่จากการชาร์จหนึ่งครั้ง รวมถึงเทคโนโลยีการชาร์จเร็วนะครับสำหรับแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าบางรุ่นนะครับ ก็สามารถพัฒนาระยะทางการวิ่งของรถยนต์ไฟฟ้าล้วนนะครับ ให้สามารถวิ่งได้ไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จได้แล้ว รวมถึงเทคโนโลยีชาร์จเร็วนะครับ บางค่ายเนี่ยก็พัฒนาสถานีชาร์จที่สามารถจ่ายกำลังไฟได้ถึง หกร้อย กิโลวัตต์ และรถบางรุ่นนะครับก็สามารถชาร์จเร็วได้ถึง ห้าร้อย กิโลวัตต์ ที่ชาร์จเพียง สิบ นาทีนะครับสามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว จากในช่วงปีที่แล้วนะครับที่รถยนต์ไฟฟ้าวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ ก็ถือว่าว้าวแล้วนะครับและอีกหนึ่งประเด็นนะครับ นั่นก็คือเรื่องของสงครามราคารถยนต์ไฟฟ้า อย่างที่เรารวมถึงหลาย ๆ ที่นะครับเคยอัปเดตเรื่องของการปรับราคาหรือว่าสงครามราคาของรถยนต์ไฟฟ้าก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ค่ายนะครับก็ยอมหั่นราคาเพื่อชิงส่วนแบ่งทางการตลาดให้ได้มากที่สุด ก็ถ้ามีใครสังเกตนะครับ มหกรรมยานยนต์หลาย ๆ งานนะครับ หลาย ๆ ปีเนี่ยคิดว่าไม่น่ามีการลดราคากันจัดหนักหรือว่าหั่นราคากันจัดหนักหลักล้านกันแบบนี้ และสุดท้ายนี้นะครับ อย่างรถแบรนด์จีนบางค่ายนะครับ ที่จีนเนี่ยมีการปรับลดราคากันแล้วนะครับ แต่ว่าในไทยเนี่ยถ้ามีการปรับราคาเนี่ยได้ผลเสียทั้งขึ้นทั้งล่อง เพราะหากปรับราคาแล้วนะครับ คนที่ซื้อไปก่อนก็อาจจะเกิดความไม่พอใจ แต่ถ้ายังไม่ได้ทำการปรับราคานะครับ ก็อาจจะถือว่าเอาเปรียบผู้บริโภค เนื่องจากต้นทางนะครับก็มีการปรับราคาแล้วเรียบร้อย ก็คิดว่ารถยนต์เนี่ยเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าค่อนข้างสูง และความพึงพอใจรวมถึงความคุ้มค่าของแต่ละคนนะครับก็ไม่เหมือนกัน บางทีนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดหรือว่าออกมาล่าสุดก็ได้นะครับ แต่ว่าใช้เทคโนโลยีที่เหมาะกับตัวเอง เพื่อให้ชีวิตของเรานะครับมีความสะดวกสบายขึ้น เป็นดีที่สุดครับ ซึ่งถ้าใครไม่มีภาระทางการเงิน และชอบรถยนต์รุ่นนั้นๆอยู่แล้วนะครับ การจะเป็นเจ้าของรถยนต์รุ่นไหนๆนะครับก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ซึ่งก็มีเหตุผลมากมายนะครับในการเลือกซื้อรถใหม่ แต่หากคิดว่าต้องการนำรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้เพื่อความคุ้มค่า หากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วไม่มีภาระทางการเงินมากจนเกินไป หรือพิจารณาเรื่องรายรับรายจ่ายของตนนะครับได้อย่างรอบคอบแล้ว การจะมีรถอีกสักคันนะครับก็จะทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้น หรือนำไปต่อยอดต่างๆ ในชีวิตได้ดีขึ้นครับ ส่วนข้อดีของการที่มีมหกรรมยานยนต์ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ นั่นก็คือเราสามารถเดินชมรวมถึงเปรียบเทียบรถยนต์ รวมถึงรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต่างๆ ที่เราชอบหรือว่าเราสนใจอยู่แล้วนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปหลาย ๆ โชว์รูม ซึ่งถ้าเราสนใจรุ่นไหนในงานนะครับเขาก็มีให้ทดลองขับด้วย เราก็สามารถทดลองขับและเปรียบเทียบกันได้ในงานนั้นๆเลย ว่ารูปแบบดีไซน์ของรถทั้งภายนอกและภายใน ความสะดวกในการขับขี่รวมถึงห้องโดยสาร ระบบช่วยเหลือและระบบอัจฉริยะต่างๆ รวมถึงสมรรถนะและพละกำลังของรถถูกจริตกับเราหรือไม่ เทคโนโลยียานยนต์ของปีนี้กับงบประมาณในกระเป๋าของเราสัมพันธ์กันหรือเปล่า แล้วพึงพอใจกับมันหรือยัง หรือว่ารออีกหน่อยอาจจะมีรุ่นใหม่ๆ สเปคใหม่ๆ ที่อาจจะมีราคาดีกว่าเดิม ซึ่งงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ยังจัดขึ้นในวันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด ที่เมืองทองธานีอาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม รวมถึง Impact Forum Hall สี่ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปเดินชม รวมถึงเปรียบเทียบรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต่างๆ ที่ตนสนใจได้นะครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้